สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เอสพลานาดรัชดาค่ะ เราจะพามาทัวร์มาดูมาชิมร้านวาฟเฟิลฮ่องกงกันค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านแฟรนไชส์ของ Egg E Egg Egg นะคะ ซึ่งเขาเป็นแบรนด์เจ้าแรกที่นำขนมตัวนี้เข้ามาในประเทศไทยเลยค่ะ ราคาขนมของที่นี่ก็จะมีอยู่ 3 ราคานะคะ แบบไม่ใส่ไส้ 40 บาท ใส่ 1-2 ไส้ 50 บาท ใส่ 3-4 ไส้ 55 บาทเท่านั้นเองค่ะ ขนมตัวนี้ถ้าเราเลือกใส่ไส้มันจะมีไส้แทรกอยู่ข้างในตามชิ้นขนมนะ แต่ที่นี่ไม่ได้มีท็อปปิ้งมาโรยหรือราดนะคะ มันจะมีเฉพาะแบบใส่ไส้แบบดั้งเดิมเลยค่ะ แต่ไส้ก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะ มีทั้งกล้วยหอม สตรอเบอรี่ แฮม กล้วยตาก ลูกเกด หมูหยอง ฝอยทอง กีวี ทูน่า อัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ช็อกโกแลตชิพ ปูอัด ข้าวโพด ไส้กรอก ถั่วแดง ทุกคนเอาเป็นว่าถ้าไม่มีไส้ที่ชอบอยู่ในใจอยู่แล้ว เราต้องมายืนเลือกหน้าร้านก็น่าจะคิดนานอยู่นะว่าจะกินอะไรดี เพราะมันมีให้เลือกเยอะมาก วันนี้เราสั่งไส้ข้าวโพดช็อกโกแลตค่ะ อันนี้เป็นไส้ที่เราชอบทานบ่อยสุด ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะต้องเอาอะไรสักอย่างใน2อย่างนี้ไปผสมกับอย่างอื่น เราว่ามันลงตัวที่สุดแล้วคือข้าวโพดจะไม่ได้หวานมาก แต่จะมีความกรอบชุ่มๆแบบผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย พอเอามาผสมกับช็อกโกแลตที่จะออกหวานๆขมๆ แล้วว่ามันเข้ากันดีค่ะ เวลาใส่ขนมในเตาแล้วที่ร้านจะมีจับเวลา ซึ่งกว่าขนมจะสุกเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3 นาทีครึ่ง หลังจากนั้นแล้วจะต้องเอามาผึ่งพัดลมให้กรอบอีกประมาณ 2 นาที รวมๆแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาที ระหว่างนี้เราก็อาจจะจ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปซื้อของในซูเปอร์ ซื้อของเสร็จขนมก็เสร็จพอดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ แต่เฉพาะวันที่คิวไม่ยาวนะคะ บางวันเขาคิวเยอะเรากลับมาบางทีก็ยังไม่เสร็จก็มี ดังนั้นถ้าวันไหนเห็นเขาเตาว่างๆอยู่ให้รีบพุ่งตัวเข้าไปซื้อเลยค่ะ เราแค่แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้ว ขนมเราได้แล้วค่ะ สำหรับคนที่ชอบกรอบจะเอาไปทานที่บ้านข้างซองเขามีเขียนบอกอยู่นะคะ ว่าจะต้องอบยังไงถึงจะกลับมากรอบเหมือนเดิม ปกติขนมนี้เวลาทำเสร็จใหม่ๆจะกรอบอร่อยมากเลยค่ะ แต่ถ้าทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆยังไงเขาก็จะกลับมานิ่มเหมือนเดิม มันเป็นเรื่องปกติของขนมชนิดนี้นะคะ บางคนชอบทานแบบนิ่มแล้วว่าก็อร่อยดีนะคะ ความจริงรสชาติเขาก็จะยังอร่อยเหมือนเดิมแหละ แต่มันจะต่างกันที่นิ่มกับกรอบเท่านั้นเองค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องเรา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ มุมกล้องอาจจะเวียนหัวไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับร้านวาฟเฟิลฮ่องกงร้านนี้เปิดมายาวนานถึง 7 ปีแล้วค่ะ ตั้งอยู่บริเวณหน้าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ หรือถ้าจะให้หาง่ายๆก็คือ ลงบันไดเลื่อนฝั่งหน้าท็อปมาก็จะเจอร้านอยู่ข้างหน้าบันไดเลื่อนเลยค่ะ